Toyota Vios รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถซีดานขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดประเทศไทยด้วยการออกแบบที่ทันสมัยมากขึ้นผสมผสานกับความประหยัดและความน่าเชื่อถือตามแบบฉบับของ Toyota รุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในเมืองเป็นหลักแต่ก็ยังคงความสบายและสมรรถนะที่เหมาะสมกับการใช้งานทุกวันภายนอกของรถมีการปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตและหรูหรามากขึ้นกระจังหน้าแบบใหม่ไฟหน้าเลดที่คมชัดและเส้นสายตัวถังที่ดูโฉบเฉี่ยวช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ที่ดูทันสมัยและน่าใช้มากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้เน้นความกว้างขวางและความสบายวัสดุภายในถูกปรับปรุงให้ดูดีและมีคุณภาพมากขึ้นเบาะนั่งให้ความนุ่มสบายรองรับการนั่งทางไกลได้ดีคอนโซลกลางถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบใช้งานง่ายพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพที่ชัดเจนเหมาะสำหรับการฟังเพลงระหว่างการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาดประหยัดที่ให้ความสมดุลระหว่างพลังและการประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่ราบรื่นเหมาะกับการขับในเมืองและทางไกลเกียร์อัตโนมัติทำงานได้นุ่มนวลลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ช่วงล่างถูกปรับเซตให้นุ่มแต่ยังคงการยึดเกาะถนนที่ดีช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนนการบังคับเลี้ยวมีความแม่นยำทำให้การขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นเป็นเรื่องง่ายขึ้น ด้านความปลอดภัย Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยระบบความปลอดภัยพื้นฐานและระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัยมีถุงลมหลายตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และระบบควบคุมเสถียรภาพช่วยลดความเสี่ยงในสถานการณ์ฉุกเฉินบางรุ่นยังมาพร้อมระบบช่วยเตือนการชนและกล้องมองหลังช่วยให้การจอดรถง่ายและปลอดภัยมากขึ้นระบบเหล่านี้ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกอุ่นใจในทุกการเดินทาง จุดเด่นอีกอย่างของ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า คือความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้รถเป็นประจำค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอยู่ในระดับที่ไม่สูงอะไหล่หาง่าย และศูนย์บริการของ Toyota มีอยู่ทั่วประเทศทำให้การดูแลรถเป็นเรื่องสะดวกและสบายใจสำหรับผู้ใช้งานระยะยาวรถรุ่นนี้จึงเหมาะทั้งสำหรับคนทำงานนักศึกษาหรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถที่เชื่อถือได้และใช้งานได้หลากหลาย ภาพรวมแล้ว Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า เป็นรถซีดานที่ให้ความคุ้มค่าสูงทั้งในเรื่องดีไซน์สมรรถนะความประหยัดและความปลอดภัยเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่มองหารถใหม่ในปีนี้หากคุณกำลังตัดสินใจเลือกรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันรุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างมากอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิกช่อง Ahsans Garage เพื่อรับรีวิวรถใหม่ๆข้อมูลรถอัปเดตและเคล็ดลับการดูแลรถที่มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้รถทุกคนขอบคุณที่รับชมและพบกันในวิดีโอต่อไป